สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ
บริการ
ตาชาน เอาหนูไปให้ใครเนาะ
ก็เดี๋ยวเอาให้
เดี๋ยวยกผลประโยชน์ให้จำเลยนะกินไม่ได้ก็แล้วแต่แอนจะให้ใคร
แล้วแต่แกจะให้เพื่อนเนาะ
เพราะว่า FC เขาสั่งมาให้แล้ว เออ แล้ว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 แต่แล้วแต่แอนจะให้ใคร ก็ก็ฝากใครไปให้แอน
นี่นะคะหนูนา FC สั่งมาให้แอนเนาะ
ตารออยู่นี่แหละตาครับเดี๋ยวเข้ามาครับ ออกมาแล้วออกมาแล้ว
อ่าตกลงของผมมีสองใช่ไหม
นี่นะคะ คือบรรยากาศอบอุ่นมากเลยค่ะ
ไปเมื่อกี้ก็บอกว่าเห็นสามเห็นสามนะ
เออชื่อผมมีสามแหละ
แต่ว่าน้าฝนบอกว่าสองสองแล้วใครเขียนอ่ะ
อ่า
ก็ฝนเขียนใช่ไหมวะ
อ่า แล้วทำไง
พี่แอนมารับแสดงว่า
เอาตาตัดสินใจเลย เอา
เดี๋ยวจะกลับไปถามน้าฝน
เที่ยวนี้ยังอีกเที่ยวหนึ่ง
กลับไม่เออกลับมา นี่มี FC FC สั่งหนูให้แอนหนึ่งตัวแต่ F แต่ FC ไม่รู้ว่าว่า F ว่าแอนไม่ได้แอนกินเจเจแกละ
ขอรับไปก่อน
แล้ว แล้วแต่ใคร เออ ให้ให้พอลลี่เหรอเออให้พอลลี่ก็ได้
พี่แอนเขา
แอนรับไม่ได้
ใช่
ค่ะแล้วพี่แอนเขาจะมอบให้อ่าตั้ม
นี่
ตั้มแล้วก็
นี่ถูกเลยนะเรียบร้อยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณนะจ้า
ค่ะ
ให้ช่างตั้ม
ค่ะแล้วก็ทีมงานค่ะขอบคุณค่ะ
เออ ครับขอบคุณครับ
พอลลี่แทนนะครับ
เดี๋ยวจะมาอีกรอบใหม่
ไม่พ่อต้องคุยกับผมก่อน
อาหารธรรมดาเป็นแต่อาหารจี
ครับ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 ขอบคุณครับ
เอาไง
จ้าจ้า
แอนแอนจับพวกนี้ไม่ได้
ตา ตาตาจะกลับไปถาม ไปดูไปดูรายชื่อเก่าๆไปมันมันมันจะมีรายชื่ออยู่แล้วใครยังไม่ได้ ที่ใครได้สอง
แล้วตาจะจำได้ไหมล่ะคนไหนได้แล้ว
ก็จดมา
จดไว้แล้ว อ่ามันมันมันมี ติ๊กไว้อยู่คนคนติ๊กไว้อยู่
ถ้าไม่มีใครเนี่ยผมจะโอนผลประโยชน์ให้แถวนี้ได้
เออไม่เป็นไร ไม่มีใครก็ก็รับก็โอนให้ใครก็แล้วแต่ลุงจิมมี่ทำนองนี้นะ ก็คงไม่เป็นไรเพราะว่าสั่งเขาสั่งให้ใหม่ก็ได้เนาะ เพราะว่า
เหลือเหลืออีกกี่ตัวครับเหลือกี่ออเดอร์ครับคุณตา
เหลือสี่เหลือสี่เหลือสี่
โอเคนะครับคลิปของตาชานไว้แค่นี้นะครับ
ปกติมันสิบเจ็ด สิบเจ็ดวันนี้ทำสิบเจ็ดตัว
ครบเวลาและตาสามารถเอาไปลงได้เลย
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมไม่ลูกลงให้เลย โอเคครับ
เดี๋ยวตากลับไปก่อนนะไปเอามาอีกรอบรอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
รอบ
ตาต้อง
นี่ก็รอบค่ะรอบที่สองแล้วนะคะ
ครับเพราะว่าชิดเขายังไม่ได้
รอบต่อไปกี่ตัวคะตา
รอบที่สองแล้วเนาะ
กำลังอบอยู่แล้วคะตา
ผมอยากกินมากเลย น้ำลายไหลเลย
ลุงกินมีสามเราไม่ต้องห่วง
เขาให้แล้ว เรา
เราได้ชิมแน่ๆลุงกิมมีสาม
ได้ แม่น้องพียังไม่เห็นยังไม่เห็นแม่พี
แม่พีก็แค่เอาที่บ้านแล้วง่าย
ตอนนี้ตาก็จะกลับบ้านนะคะ รอพบกับตาอีกรอบหนึ่งนะคะ
รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
หนูอบโอ่ง
มานิกมานิกมานิกมา
ตานิกกี้
นิกมาเลย
นี่นิกกี้ก็อยากกินหนูเหมือนกันเด้อนิกกี้ก็
รอบที่สามจะมาอีกสี่ตัวนะคะ รอบนี้
รอบที่สองไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเอามาอีกรอบที่สามเนาะ ไปแล้วค่ะ เพราะว่ามันก็ต้องช้าหน่อยเนาะก็ต้องย่างก่อนนะคะ ย่างสุกหอมๆแล้วค่อยมาส่งเนาะ
ตามออเดอร์ ตามรายชื่อ สำหรับการติดตามก็ให้ ฝากกดไลค์กดแชร์ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะเสียงก็ดังเนาะเสียงตัดก้า คนหลายๆเด้อฝากกดไลค์
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
กดแชร์ให้น้ำกดติดตามก่อนจ้า
ตาชอนก็ไปถึงโน่นแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
และในที่สุดเราก็เห็นตาชาญแจกหนู
ค่ะ
หนูอบโอ่ง
อบโอ่ง
ซึ่งเรารออยู่นะคะ
มันต้องใช้เวลานานเนาะกว่าจะอบ
กว่าจะอบเสร็จ
กว่าจะอบแห้ง
จะ
ใช้เวลาเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ไม่รู้กี่ตัวเนาะในกล่องนั้น
สิบสิบเจ็ดตัววันนี้
ค่ะ ไปเราไปลงไลฟ์กันที่องค์ปู่
สิบเจ็ดกล่องเนาะ ค่ะ
เราเราน่าจะไม่ได้หรอก เราน่าจะขอได้ขอกิน เราน่าจะได้ขอกินกับ ลุงกิม
รอไปก่อนเขาบอกว่า
อาต้องเป็นพันธมิตรกับลุงกิม ลุงกิมมีสามกล่อง
ค่ะ สวัสดีนะคะ อยากฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ